วันนี้ Pok Chelsea พาคุณมาเยือนนครไฮเดราบัดนะครับ เป็นเมืองหลวงของรัฐเตลังคานานะครับ หรือรัฐอาทรประเทศ เป็นส่วนบนสุดของอินเดียตอนใต้นะครับ เมืองนี้สวยงามมากแล้วก็สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 นะครับ สถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ก็คือจามินาแห่งนี้นะครับ ที่เป็นสุเหร่า ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองไฮเดราบัดนะครับ จามินาเนี่ยถ้าแปลโดยตรงตัวก็แปลว่า หออสารสี่หอนะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงไฮเดราบัดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากสถานที่เนี่ยนะครับ เชื่อกันว่าผู้ใดให้เกียรติในการที่มา เยี่ยมชม สถานที่นี้สุเหร่าเนี้ยมักจะโชคดี หลากหลายคน และก็รายล้อมของมัสยิดแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดเลยนะครับ ที่มีของช้อปปิ้งมากมาย อันนี้ก็คือซามโมซ่าอร่อยมากเลยนะครับ กินกับพริก ซึ่งเป็นของดีของเมืองนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำหอมนะครับ ซึ่งทำมาจากไม้กฤษณา แล้วก็ไม้ต่างๆของชาวมุสลิม ซึ่งหอมมากเลยนะครับ และส่งไปถึงตะวันออกกลาง เราก็มาซื้อน้ำหอมกัน คนขายน้ำหอมเนี่ยสามารถผสมน้ำหอมให้เราได้หลากหลายกลิ่น กลิ่นตามความต้องการของเรา อันระบุว่าเพื่อเสน่หาเพื่อความรัก หรือว่าเพื่อเงินทองน้ำหอมแบบมูเตลู อันนี้จะเป็นตลาดนะครับของเขาซึ่งมีขายเครื่องมือเครื่องตกแต่งประดับตกแต่ง แล้วก็ผ้าสาลีสวยงามนะครับ แล้วก็เครื่องประดับที่สวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเมืองนี้ไฮเดราบัดเนี่ยเป็นเมืองที่ผลิตมุกได้ แล้วก็จะเป็นตลาดไข่มุกยิ่งใหญ่และเจียระไนเพชรส่งให้กับ ควีนวิกตอเรียของประเทศอังกฤษในอดีตมาเมืองนี้เราต้องมากินต้นแบบของอาหารข้าวหมกไก่นะครับ ของที่ว่าอร่อยที่สุดเนี่ยต้นแบบมาจากเมืองนี้ครับของประเทศอินเดียนั่นเองครับ อร่อยมากเลยครับ แล้วก็ tea และบิสกิตของเขาอร่อยที่สุดที่เมืองนี้เราก็แวะมาชมไข่มุก แล้วก็ลองไข่มุกกันนะครับ ไข่มุกเป็นของรัฐบาล ซึ่งรับประกันแล้วทุกอย่างว่าเป็นของแท้แล้วราคาส่วนราคาสามารถต่อได้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่าร้านขายไข่มุกเนี่ยมีมากมายเลย แล้วเป็นไข่มุกซึ่งสวยมากทุกสีเลยครับ สีชมพู สีเทามากมายครับ อันนี้ก็จะเป็นเทวาลัยของพระแม่ลักษมีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก อยู่ติดกับเชียมินาที่เป็นมัสยิดนี่เลยครับ แล้วก็มีคนสักการะมากมาย ถือว่าใครมาสักการะพระแม่ลักษมีที่เนี่ยจะได้พรแห่งความร่ำรวยมากที่สุด เมืองไฮเดราบัดเนี่ยเป็นนครแห่งบิสกิตนะครับแห่งเบเกอรี่ต่างๆซึ่งทำขนมและบิสกิตอร่อยมาก โดยเฉพาะขนมลาดูอันนี้อร่อยมากที่สุดในโลกเลยครับ ของพระพิฆเนศนะครับ ที่ทำจากน้ำผึ้งแล้วก็ ธัญพืชต่างๆ มากมาย อร่อยมากๆเลยครับ เมืองไฮเดราบัดเนี่ยมีแต่ของเก๋ไก๋นะครับ ทั้งของช้อปปิ้งของกินของเที่ยว และที่มูเตรูที่สำคัญที่สุดครับ เที่ยวสนุกเที่ยวแล้วรวยกับ Pok Chelsea ที่อินเดียครับ